ก็สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมนะครับ บักอ้าย Channel นะครับ มื้อนี้ก็ พามานะครับ ซื้อรถตู้มาใหม่ หัวจรวดนะครับ ว่าก็สิเอามาเฮ็ดพวก รถขายกาแฟสดนะครับ ก็ซื้อมานะครับ ในราคาที่ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าแบบ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนะครับ สภาพรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งสภาพรถ ราคาหลักหมื่นนะครับ <coughs> รถตู้นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เนาะครับ นี่นะครับรถตู้ สภาพนะครับ ด้านในนะครับ นี่นะครับ สภาพด้านในนะครับ นี่ครับผม แห้งๆครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เครื่องนะครับ สภาพเครื่องรถ มานะครับ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ซื้อมาก็ นี่นะครับ นี่ครับสภาพเครื่องรถครับ ซื้อจะเอามาทำ รถขาย กาแฟนะครับ นี่นะครับ สภาพรถโดยรวม สภาพรถโดยรวมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพรถหลักหมื่นครับผม สภาพรถหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องนิ่มๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องนิ่มๆครับ สีนะครับ โอเคนะครับ สภาพเดิมๆ เนี่ยเดี๋ยวประตูเลื่อนให้ดูนะครับ ปึ๊บ โอเคเลยนะครับเห็นไหม ประตู นะครับ นี่นะครับ ครับผมเป็นไง เครื่องครับ แห้งๆนะครับ นี่ครับเครื่อง ลดราคาหลักหมื่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาดู แค่นี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวเวลาเอาไปบิวนะครับเอาไปทำแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเป็น EP EP นะครับ อันนี้คือ EP แรกนะครับที่ผมมา ทำนะครับ ผมก็ไปรับรถมานะครับ ดูสภาพรถนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับ รถหลักหมื่นราคาประมาณนี้นะครับเครื่องยังโอเคนะครับแอร์เย็นนะครับ แต่ว่าก็จะมีไฟหน้านิดๆหน่อยๆนะครับ ที่มันไม่สว่างนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำนะครับ เดี๋ยวผมทำ เดี๋ยวถ้าผมทำเดี๋ยวผม เอามาถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะไป ทำเป็นรถ ขายกาแฟนะครับสดนะครับ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบักอ้าย Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปให้ดูๆต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรถตู้นะครับ EP 1นะครับ วันนี้ก็จากกันไปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ